ในยุคนี้นะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นใครเนาะ ความผอมก็คือเป็นเหมือนกับเป้าหมายของทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนบันทึกคลิปรายการ เขาก็ตามหานะคะว่า สมุนไพรตระกูลไหนล่ะที่มันเผาผลาญไขมัน ควบคุมการอยากอาหาร แล้วก็ลดน้ำหนัก มันก็เป็น question ของทุกคนอยู่แล้ว รวมไปถึงคนพูดด้วย ใครก็อยากจะผอม แล้วก็มีสมัยหนึ่งนะคะ ที่เราได้คุยในเรื่องของยาทลายไขมัน เอาให้มันจุกๆ ให้มันทลายไปเลย ตอนนี้มีข่าวดีนะคะว่าโรงงานเราขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยาระบายสูตร 2 นะคะ ซึ่งในตรงนี้นะคะ นอกจากจะมียาหลักยาสำคัญแล้วนะคะ หนึ่งในนั้นเราก็ต้องมียาควบคุม ไม่ว่าจะเป็นสมอไทย สมอพิเภก ก็ตามมาด้วย เพื่อตัวนี้มันจะได้ไม่มวนท้อง และส้มแขกมีไหมล่ะสาวๆ บางคนสาวๆ ไปกินส้มแขกที่ไม่มีทะเบียนเนาะ อยากผอมแต่ต้องผอมอย่างมีคุณภาพอย่างมีค่านะคะ เราจึงมองว่าโอเค คุณอยากผอมคุณมาหาเราค่ะ แม้เราจะยังผอมไหมนี่ คือเอาแค่นี้แหละนะคะ ก็ไม่ได้ว่าต้องผอมเป็นสลิมขนาดนั้น แต่ว่าก็ควรที่จะอยู่ให้มันสมส่วนนะคะ ตัวนี้มันก็ตอบโจทย์ของหลายๆ คน แล้วก็เป็นยาแผนไทยนะคะ ที่ถือว่าเข้ารอบนะคะ ถือว่าได้มาตรฐานนะคะ เป็นยาระบายอย่างดี ทานตอนไหน ทานตอนไหนได้บ้างนะคะ ในขวดของเราหรือว่าในตำรับนี้นะคะ ทานแค่ 2 แคปซูลก่อนนอนนะคะ หรือว่าเมื่ออาการท้องผูกนะคะ เขาทำออกแบบมาให้ในสมัยก่อนมีการล้างพิษตับ เราใช้ตัวนี้ควบคู่นะคะ หลังจากล้างพิษตับเสร็จ เพื่อที่จะกระตุ้นลำไส้ บางคนเนี่ยทานยาระบายจนลำไส้ไม่ทำงาน ไม่เอาแล้วนะคะ เรามารู้จักหมอไทยยาไทย แล้วโลกยุคปัจจุบันเนี้ยเปิดกว้างมากๆ เลยนะคะ ให้ทุกคนได้เข้าถึง เข้าถึงแล้วต้องเข้าถึงอย่างมีคุณภาพ โรงงานแต่ต้องเป็นโรงงานที่ได้รับรองรับมาตรฐาน รองรับมาตรฐานคือตรงนี้นี่ก็คือหนึ่งกระปุก ไม่ใช่ผลิตมาแล้วขายได้เลยนะคะ จะต้องนำไปฉายแสงเพื่อที่จะลดเชื้อนะคะ เชื้อต่างๆ มันจะควบคุมไม่เกิดขึ้น ดังนั้นนี่คือมาตรฐาน คือใครจะเป็นคนได้รับ ไม่ใช่โรงงานได้รับนะคะ คือเราๆ ท่านๆ จะได้รับนะคะ นั่นหมายความว่าใครก็ตามถ้ามาถึงกระปุกนี้ขวดนี้ ก็จะได้รับการคุ้มครองในเรื่องของความปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าการันตีด้วยเลขทะเบียนนะคะ และสมุนไพรต่างๆ ใดๆ เนี้ย เราเก็บสดไม่ค้างปีนะคะ ดังนั้น ตัวเนี้ยเชลฟ์ของเขาอายุของเขาเนี่ยมาเท่าไหร่ อย่าลืมว่าวัตถุดิบเมื่อเราเก็บเข้าสู่โรงงานแล้ว เราเลือกการอบที่ยังคงสภาพสีเขียว เรายังคงสภาพสีน้ำตาล ดังนั้นเราคงสภาพสรรพคุณสีของสมุนไพรคงไว้ทุกอย่างเพื่ออะไร เพื่อที่จะตอบโจทย์ของความเป็นสมุนไพรที่แท้จริง ในยุคนี้ถ้าเรายังไม่ดูสมุนไพรหรือว่าหาสมุนไพรไม่เจอ คลิปนี้จะส่งต่อให้กับทุกคนค่ะ มองว่าสมุนไพรมันเป็นเรื่องที่มีความปลอดภัย โดยหมอไทย โดยอาจจะให้กับแพทย์แผนไทยได้ศึกษาแล้วก็เรียนรู้ก่อนก็แล้วกันนะคะ สมุนไพรสดๆเนี่ยเกิดขึ้นตามฤดูกาลเท่านั้น บางต้นเกิดตลอดทั้งปี แต่บางต้นปีหนึ่งครั้งเดียว บางต้น 5 ปีหนึ่งครั้ง นี่คือความ เขาเรียกว่าความสง่างาม ความเป็นไทยที่บ้านเราเนี่ยมีสมุนไพรค่อนข้างที่จะหลากหลาย แล้วก็โบราณ ได้ให้ตำรารุ่นต่อรุ่นไว้เยอะมากทีเดียว ดังนั้นก็เลยมองไว้ว่ายาระบายสูตร 2 หรือทลายไขมันสูตรนี้มันจะตอบโจทย์ให้กับทุกคน สาวไซส์ XL นะคะ สาวไซส์ใหญ่ หุ่นท้วมอ้วนนะคะ อย่ามาเรียกฉันว่าอ้วนต่อไป เพราะว่าฉันจะต้องเข้าถึงยาไทย ไม่ว่าจะเป็นเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ เจ็บป่วยตอนไหนก็สามารถ บางทีความอ้วนคือความเจ็บป่วยไหม ก็ถือว่าเป็นการเจ็บป่วยได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเจ็บป่วยคราใดก็อย่าลืมนึกถึงยาไทยนะคะ ขอบคุณค่ะ